หัวข้อในวันนี้
You are the inspiration แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
Just moment อ๋อ เธอคือแรงบันดาลใจค่ะ
Yes เธอคือแรงบันดาลใจ เธอคือแรงบันดาลใจ จริงๆ คนเราเกิดมาต้องมี
สวัสดี
ค่ะ
พบกับรายการ Proud Story
ค่ะ ค่ะก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการของเรา วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจค่ะ ทุกคนก็คงจะมีแรงบันดาลใจนะคะ คุณพลอยนะคะอะไรคือแรงบันดาลใจของคุณคะ
ก็คงจะเป็นพ่อแม่ของเราเนาะที่แบบว่าสอนให้เราเป็นคนดีแล้วก็สามารถพัฒนาจิตใจให้เราได้มีการศึกษาแล้วทำให้เรามีเกรดเฉลี่ยที่ดีขึ้นส่วนคุณแม่ล่ะคะ
ค่ะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะก็ต้องเอ่อเป็นบุคคลที่ทำให้เราได้เห็นความสามารถของเขาค่ะ ก็เป็นแรงผลักดันให้เราเอ่อฮึดสู้ในสิ่งที่เราจะทำแล้วคุณเกมล่ะคะ
อ๋อของดิฉันนะคะก็คือพ่อแม่ค่ะพ่อแม่บอกว่าถ้าเกิดอยากมีงานสูงๆทำก็ให้ตั้งใจเรียน และเวลาที่ดิฉันท้อพ่อกับแม่ก็คอยให้กำลังใจตลอดค่ะ แล้วคุณพิมพ์ค่ะ
ของดิฉันก็คงจะเป็นเรื่องผู้ชายมั้งคะไม่ใช่ค่ะเอ่อก็เป็นกิจกรรมทางโรงเรียนแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เวลาเรามาโรงเรียนเราได้เจอตามธรรมดาของเราเราเจอผู้ชายเจอผู้ชายเราก็มีแรงในการเรียนนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งค่ะ สรุปแล้วทุกคนมีแรงบันดาลใจหมดนะคะ วันนี้นะคะดิฉันได้ จะพาพวกคุณไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เขาเป็นคนที่ มีคือเรียกว่าจากชีวิตที่ ไม่ได้รวยหรือว่าอะไรมากแต่ตอนนี้ชีวิตเขากลับมาพัฒนาดีมาก
ค่ะเธอคนนี้นะคะมีฉาฉายาว่าเก่งสวยและรวยมากค่ะ
โอ้เลิศจังเลยอยากเห็นจังเลยว่าเขาคนนั้นคือใครกันคะคุณแมว
อ๋อค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาเอ่อได้รับรางวัลครูดีเด่นเชียวนะคะ
งั้นอย่ารอช้าค่ะเราไปพบกับ
คุณแอนนี่แสนซนคนสวยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอนนี่แสนซนคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนมาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอซึ่งมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นครูมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ ไม่ว่าเธอจะผ่านอุปสรรคอะไรที่ยากลำบากสักแค่ไหนนะคะ เธอก็ไม่ย่อท้อต่อความลำบากค่ะ จนปัจจุบันนี้นะคะ เธอคนนี้ได้รับฉายาว่า เป็นผู้หญิงที่เก่งสวยและรวยมากค่ะ เราไปพบกับเธอกันเลยค่ะ ไม่เห็นตรงนี้กันเลย ค่ะ เธอคนนี้นะคะที่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเธอนะคะ เราจะไปเริ่มรู้จักเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ค่ะ เอ่อท่านคะ ก็
ว่าไงคะ
ก็นะคะวันนี้ดิฉันนะคะแอนนี่ จะมาขอสัมภาษณ์คุณน้ำนะคะ เอ่อ เธอคนนี้นะคะชื่อคุณพินันทาวงจินดานะคะ
ค่ะ
ขอเรียกว่าคุณน้ำแล้วกันนะคะ เอ่อ ไม่ทราบว่า ก่อนที่คุณครูจะมายืนณจุดๆนี้นะคะ คุณครูได้ผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างคะ แล้วก็ มีรางวัลมาการันตีถึงความสามารถของคุณครู ได้ถึงสามปีซ้อน ไม่ทราบว่า
อืมก็ รางวัลนะคะครูก็ไม่ได้รางวัลอะไรมากนะคะก็คือจะเล่าเลยก็คือว่าเอ่อตอนเด็กๆเนี่ย ครูก็เป็นเด็กเอ่อบ้านนอกอยู่แถวอำเภอเล็กๆในจังหวัดสงขลานะคะแล้วก็พอดีว่าแม่ครูเนี่ยย้ายไปทำงานที่ปัตตานีอยู่ในอำเภอเมืองนะคะก็เลยต้องย้ายตามแม่ไปด้วยแม่บอกว่าให้ไปอยู่ในเมืองเผื่อจะได้โอกาสดีๆครูก็เลยย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลปัตตานีเป็นโรงเรียนประถมเข้าไปตอนป ห้า แล้วเข้าไปก็รู้สึกกดดันมากในโรงเรียนโรงเรียนนี้เพราะว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเรียนเก่งเรียนเก่งมากถึงมากที่สุดแล้วก็เรียนพิเศษกันทุกคนเลยแล้วครูก็รู้สึกว่าเออ ครูเรียนมาตอนตอนประถมเนี่ย ไม่เคยเรียนพิเศษเลยแล้วมาเห็นเพื่อนๆที่โรงเรียนในเมืองเนี่ยเขาเรียนพิเศษกันเราก็เลยเรียนบ้างเรียนวิชาเดียวก็คือวิชาคณิตศาสตร์เอ่อวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในสมัยนั้นเรียกว่าสปชสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต อ่าก็เรียนไปแล้วทีนี้ ก็จบป หก ไปนะคะ ก็ผลการเรียนก็อยู่ในเกณฑ์ดีก็คือสามารถเทียบแข่งกับนักเรียนที่อยู่ในเมืองได้ถ้านับจากว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกแล้วก็ไปสอบเอ่อเข้าโรงเรียนเดชะพัฒนยานุกูลจังหวัดปัตตานีเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด นะคะเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแล้วก็ได้เข้าเรียนห้องเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งก็ถือว่าเป็นห้องคิงในสมัยนั้นก็เรียนมาตลอดเทอมแรกเลยก็ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์
ว้าว
แค่เทอมเดียวนะคะแค่เทอมเดียวเข้าไปปีแรกอ่าได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เรียนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะว่าเพื่อนในห้องก็แข่งกันเรียนเราก็เลยต้อง active ตัวเองด้วยก็ทำให้ครูได้โอกาสดีๆเยอะที่ได้มาเรียนในเมืองพอขึ้นมม สี่ครูก็สอบเข้าอีกเข้าศูนย์วิทยาศาสตร์ ของโครงการสสวทมันเป็นห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ทีนี้ก็สอบเข้าได้ก็เรียนต่อในชั้นม สี่ในห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนเดิม นะคะ แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆ ก็ในช่วงนั้นก็จะมีน้องชายอยู่ด้วย แล้วชอบที่จะสอนการบ้านน้องอะไรอย่างเงี้ย สอนคณิตศาสตร์ สอนวิทยาศาสตร์ให้น้องทำทำตาม หรือว่าพอช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะชอบกลับบ้าน กลับบ้านนอก คือที่อำเภอสะบ้าย้อยที่ครูเคยอยู่ ก็จะสอนจะเรียกเด็กๆแถวบ้านเนี่ยมาสอนพิเศษตลอดเลย แต่ไม่เอาตังค์ก็คือสอนเล่นสนุกๆ คือเราทำเป็นครูอะไรเงี้ย มีตีบ้างอะไรบ้างสนุกไปเรื่อยๆนะคะ ก็กินขนม อ่า เสร็จพอเริ่มจบ ใกล้จะจบม หก ตอนม ม หก ปีที่เทอมที่หนึ่ง เทอมที่หนึ่ง เขาก็มีโควต้ามาของ โครงการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ อ่า ทีนี้อาจารย์เขาก็มาคุยว่าเออนักเรียนที่มีเกรดเฉลี่ยได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ก็ให้ไปสอบเพื่อจะเอาโควต้า ตอนนั้นก็สอบพร้อมกันทั่วประเทศเลย เราก็แห่ตามเพื่อนไปว่า แต่คงไม่คิดว่าตัวเองจะติด เพราะว่าก็สอบไปดูตามเพื่อน เพื่อนไปสอบเราก็ตามไปสอบด้วย อ่า ก็ไปสอบที่มอ สอบที่ตึกฟักทองที่มอ ก็ได้เจอบรรยากาศการเป็นนักศึกษาครั้งแรกตอนนั้นก็ไปทำข้อสอบ ก็ทำข้อสอบไม่ได้เลย ก็คิดว่าตัวเองคงไม่ติดแล้ว แล้วปรากฏว่าประกาศผลมา ครูได้สำรองนะคะ ได้ตัว ได้เป็นตัวสำรองอันดับสอง ก็เลย ปรากฏว่าคนที่ได้อันดับหนึ่งอ่ะเขาสละสิทธิ์ ครูก็เลยได้เข้าเรียนเป็นนักเรียนทุนโครงการสควค ตั้งแต่นั้นมา โครงการนี้ก็คือว่า ถ้าช่วงที่เรียนปีหนึ่งเนี่ยถึงปีสี่ก็จะมีทุนให้ตลอด เทอม เทอมหนึ่งก็ได้ สองหมื่นห้าพัน ค่าเรียนก็เบิกได้ ค่าลงทะเบียนเบิกได้ ค่าซื้อหนังสือเขาจะให้เอาใบเสร็จไปเบิกได้ อ่า คือสรุปแล้วว่าครูอยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่แทบจะไม่รบกวนเงินพ่อแม่เลย อ่า เขาจะให้ทุนมาตลอด แล้วก็พอปีห้าก็จะต้องไปเรียนวิชาชีพครูก็สอบเข้า ต่อไปเรียนในวิชาชีพครูโดยเฉพาะ นะคะ ก็เลยได้เป็นโครงการนี้เหมือนกัน โครงการสควค เขายังสนับสนุนอยู่ เพราะว่าต้องการให้เราเป็น ครู เขาก็เลยสนับสนุนต่อ ก็ให้ค่าเรียนอะไรต่อ ครูก็ไปเรียนที่มศิลปากรที่นครปฐมอยู่ปีสองปี ไปฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียน เอ่อ อะไรแล้วว่าชื่อโรงเรียน กาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะคะ กาญจนาภิเษกวิทยาลัย ในเครือพระตำหนักสวนกุหลาบระดับมัธยมนะคะ แล้วทีนี้ก็จบมา ก็ได้มาเป็นครูบรรจุ ได้มาเป็นครูบรรจุที่โรงเรียนสะเดาขันชัย เพราะว่าโครงการนี้เขาบอกมาว่าตามเงื่อนไขคือให้ทุนเรียนแต่ต้องมาใช้ทุน โดยการเป็นครูอยู่ห้าปีถึงจะหมดทุนนั้นทุนเงินที่ที่เราได้ของเขามา ก็เลยได้มาสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ก็สอนมาสี่ปีแล้วนะคะ ก็รางวัลก็ส่วนใหญ่จะได้จากการที่พานักเรียนไปแข่งทักษะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยที่ภูมิใจที่สุดก็คือได้รางวัลครูดีในดวงใจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ค่ะยาวใช่ไหมคะประวัติ
โอ้โหถือว่าสุดยอดไปเลยนะคะเธอผู้หญิงคนนี้เอ่อแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้รับฉายากับการที่ได้รับฉายาว่าเก่งสวยและรวยมากค่ะ
ฉายานี้ก็ไม่ได้ตรงทั้งหมดนะคะ เอ่อ เก่งไหมก็ยังไม่เก่ง เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราเก่งแล้วเราจะไม่มีโอกาสรับความรู้อะไรใหม่ๆเลย คนที่คิดว่าเก่งแล้วครูก็คิดว่าครูยังไม่เก่งยังต้องหาความรู้ใส่ตัวอีกเยอะนึงอีกเยอะเลย ส่วนสวยนั้นก็แล้วแต่คนมองค่ะ รวยมากก็ขอให้เป็นความจริงก็แล้วกัน
ค่ะแล้วก็เอ่ออะไรคะที่ว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณน้ำเนี่ยเอ่อประสบความสำเร็จค่ะเอ่อไม่ย่อท้อต่อความลำบากอะไรเลย
อืมก็คิดทุกวันว่าที่มาทำงานทุกวันนี้ก็คือว่าคิดว่าเราเป็นครูในเมื่อเรามายืนตรงจุดนี้แล้ว ก็ต้องทำให้ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ครูทุ่มเทก็คิดว่านักเรียนคงจะทุ่มเทกับครูด้วยนะคะ ก็เลย <coughs> รู้สึกว่าทำอะไรให้มันเต็มที่ทุกอย่าง เพราะครูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ถึงที่สุดทุกอย่าง แล้วถ้าสิ่งนั้นมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามก็จะไม่เสียใจเพราะถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาครูจะทำอะไรครูจะทำเต็มที่ทุกอย่างค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยคุณครูน้ำมีเป้าหมายอะไรนอกจากสิ่งนี้ไหมคะ
อืมนอกจากที่เป็นอยู่เหรอคะเป้าหมายในชีวิตเหรอก็อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนี่แหละในเมื่อเป็นครูแล้วก็จะเป็นครูในให้ทุกคนยอมรับอืมให้นักเรียนยอมรับเป็นที่รักในที่ทำงานนะคะแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนให้รู้จักครูในบทบาทการทำงานอย่าอย่ารู้จักครูเพราะว่าเอ่อเพราะว่าเพราะว่าเรื่องอื่นๆที่มันไม่ไม่ไม่ค่อยสำคัญแต่ว่าอยากให้รู้จักครูในบทบาทในการทำงานดีกว่าอืมอยากให้ทุกคือความความต้องการของครูเป้าหมายคืออยากให้เป็นที่พึงพอใจอยากให้ทุกคนพอใจเวลามาทำงานกับครูทั้งเพื่อนครูแล้วก็นักเรียนค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องอะไรคะแบบเอ่อที่คุณคุณครูน้ำคิดว่าท้อใจที่สุดตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ที่สอนมาหรือว่าตั้งแต่ที่ทำงานมาแบบเจอแล้วแบบรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกแย่เหรอคะก็มีบ้างบางครั้งที่แบบ เอ่อมีการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเรื่องการเข้าใจผิดในการทำงานบางครั้งงานที่เราได้ทำไปเนี่ย แล้วเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดสื่อสารไม่ตรงกัน แล้วเขาผู้รับสารหรือว่าผู้ที่รับรู้จาก ที่อื่นที่ไม่ได้รับรู้จักเราเขาไปตีความไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยครูจะรู้สึกเออ ไม่มีความสุขแล้วแล้วถ้าครูเอามาคิดก็จะไม่มีความสุขบางครั้งครูก็จะลืมลืมไปซะนะคะ แล้วก็มีบ้างที่ในห้องเรียนเนี่ย เจอนักเรียนที่ กวนหรือว่าเอ่อก้าวร้าวนะคะแต่เราก็มีหน้าที่ที่จะอบรมเขาเพราะในเมื่อเขาเข้ามาสู่โรงเรียนแล้วเขาเป็นนักเรียนเราก็ต้อง ต้องอบรมให้เขาไปเป็นคนที่อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเราก็นึกถึงตรงนั้นก็จะไม่ค่อยเครียด ค่ะ
แล้วเรื่องอะไรคะที่ว่าคุณครูน้ำแบบรู้สึกดีใจมากที่สุดเลยตั้งแต่ทำงานณ ตรงนี้มาก็คือการเป็นครูมาค่ะ
ดีใจมากที่สุด นักเรียนชมว่าสวย <laughs> พูดเล่น <laughs> ดีใจมากที่สุดตอนนี้ก็ยัง ก็ยังไม่ถึงที่สุดตอนนี้นะคะก็คิดว่า ความตั้งใจถ้าเมื่อไหร่ที่ที่เรียนจบปริญญาโทก็คิดว่าน่าจะดีใจที่สุด แต่ตอนนี้ก็ดีใจที่สุด ยัง ก็ดีใจที่ได้บรรจุโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนแรกอืมก็รู้สึกว่าเออได้เจอกับนักเรียนที่น่ารัก ค่ะได้เจอนักเรียนที่ที่ถึงแม้ว่าจะ เอ่อมีบ้างที่ก้าวร้าวหรือว่าเถียงอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วนักเรียนก็จะแบบให้ความเคารพกับครูนะคะ รู้สึกว่ามาเจอนักเรียนที่ไม่ไม่ ไม่โหดร้ายเกินไปในการบรรจุครั้งแรกของครูที่นี่ โรงเรียนแรก
ค่ะแล้วก็เวลาที่ คุณครูท้อนะคะก็คุณครูจะหันไปปรึกษาใครคะจะได้รับคำปลอบใจจากใครคะ
เอ่อเวลาท้อครูก็จะปรึกษาคนที่ครูไว้ใจก็คือคนแรกเลยคือแม่ แม่เสร็จแล้วก็เพื่อนสนิทที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีความทุกข์ปั๊บก็จะเล่าให้เขาฟังทุกครั้งแล้วก็จะได้กำลังใจมาทุกครั้งค่ะก็จะทำให้ครูสู้ต่อทุกครั้งบางทีคนที่ให้กำลังใจครูเนี่ยเขามองคนละมุมกับที่ครูมองก็ทำให้ครูรู้สึกว่าเออถ้าเรามองมุมนี้เราก็จะหายเครียดนะเออเราไม่เคยมองมุมนี้แล้วครูก็จะหายกับการกังวล ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณครูน้ำมากเลยนะคะวันนี้ที่
ค่ะยินดีค่ะ
ที่เอ่อให้เกียรติสละเวลามาณตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ขอให้คุณน้ำฝากคติประจำใจไว้ด้วยค่ะ
อืมคติประจำใจนะคะ ก็คือขอขอใช้คำว่าเวลาเราจะทำอะไร เราอย่าเราอย่าอย่าพูดอย่างเดียวเราทำให้เห็นเลยแล้วเราก็จะรู้ว่าแล้วคนที่รอบข้างก็จะรู้ว่าเออเรา
ทำได้
ทำได้นะคะทำไปเลยถ้าคิดแล้วทำทำไปเลยอย่าพูดนะคะต้องทำให้ได้อย่างที่เราคิดค่ะยาวไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ ถ้าเกิดเราคิดจะทำอะไรนะคะ ก็ให้เราตั้งใจทำอย่างจริงจังนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเท่าแต่พูดไปเท่านั้นเองนะคะ ก็มาพบกับแอนนี่แสนซนคนสวยได้ในวันอังคารหน้านะคะ ในเวลา สิบหกนาฬิกาตรงนะคะ ก็เจอกันใหม่ที่หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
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 วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเราวันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือวันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปีกี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มีไม่เคยไม่คิดถึงเธอมกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอยเมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหร รือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ